กองบัญชาการกองทัพไทย ศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและความมั่นคง ขอนำเสนอสารคดีเทิดพระเกียรติชุด สืบสาน รักษา และต่อยอด ตามรอยบาทพระราชา
ปัจจุบันเนี่ยบ้านเมืองกำลังเผชิญอยู่กับโรคภัย ผมเห็นว่ามีหนทางเดียวที่เราจะสามารถผ่านพ้นวิกฤตนี้ได้ ก็คือการน้อมนำศาสตร์พระราชานี้ไปใช้
คนที่ทำเศรษฐกิจพอเพียงนี่จะเป็นวัคซีนในการคุ้มกันตัวเองนี้ได้ดีที่สุด วัคซีนนี้รักษาโรคแล้วก็รักษาโรคใบนี้ด้วยครับ
กองบัญชาการกองทัพไทย ขอเสนอสารคดีเทิดพระเกียรติชุด สืบสาน รักษา และต่อยอด ตามรอยบาทพระราชา ตอนตำรวจตระเวนชายแดน น้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาชีวิต วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง